โอ้โห มันมาขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
อันนี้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 
รางวัลที่ภูมิใจที่สุดได้อันดับที่ 4 ของโลกครับ
เฮ้ย
มันอาจจะยากกว่าระดับโลก
ครับ
เพราะว่านี่คือระดับเหนือโลก
ครับ
พี่ป๋องพี่หอยครับ
ครับ
ไปครับ ไม่ได้
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสุทัศน์ เกิดพิมพ์ ชื่อเล่นชื่อบีม อายุ 14 ปี มาจากโรงเรียนเทศบาล 4 บ้านแหลมทรายครับ
มากับใครลูกน้องบีม
มากับคุณครูครับ
คุณครู คุณพ่อคุณแม่ติดงานเหรอคะลูกหรือว่าไง
คุณพ่อคุณแม่แยกทางกันตั้งแต่ผมเด็กๆครับ ตอนนี้ผมอยู่กับทวดชายทวดหญิงครับ ส่วนน้องสาวผมได้อยู่กับตาผมในบ้านอีกหลังหนึ่งที่ไม่ค่อยไกลกันมากครับ ทวดชายผมอายุ 76 ปี ทวดหญิงของผมอายุ 75 ปี แล้วก็ตาของผมอายุ 55 ปีครับ ทวดกับตาดูแลทุกอย่างในชีวิตเลยครับ ค่ากินแล้วก็ค่าส่งผมกับน้องไปโรงเรียนครับ
พ่อแม่น้องบีมก็เลิกกันตั้งแต่เล็กๆน้องบีมเล็กๆแล้วก็ เขาก็เอามาทิ้งไว้เนี่ยเราก็ต้องถูกเลี้ยงไงไม่รู้จะเอาไปไหน ก็รักเลยเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กๆก็รักยิ่งกว่าลูกอีก
ตัวชายของผมทำอาชีพขับรถตุ๊กๆครับเช่าเข้ามาวันละ100เพราะว่าไม่มีรถเป็นของตัวเองครับ รายได้ก็ไม่ค่อยดีครับได้วันละ100 ถึง 150ครับ ส่วนทวดหญิงของผมทำงานขายของชำครับก็ขาย ไม่ค่อยดีครับเพราะว่าแถวบ้านก็คนน้อยครับแล้วก็ร้านก็เป็นร้านเล็กๆครับ เงินที่บ้านก็ไม่ค่อยพอใช้ครับ บางทีก็ต้องยืมคนอื่นครับแล้วก็ต้องประหยัดกันกินครับ ส่วนตาของผมไม่ได้ทำงานแล้วครับเพราะว่าตาของผมเป็นโรคไตต้องล้างไตทุกวันครับเงินที่ได้มาใช้จ่ายของตา ตาได้มาจากเงินบำนาญครับ ที่ตาเคยเป็นทหารเรือครับ ตาผมป่วยเป็นโรคไตครับระยะสุดท้ายครับ
โอ้โห ค่าใช้จ่ายนี่เท่าไหร่อะลูกรู้ไหม
ทางรัฐบาลเขาจ่ายให้ครับเพราะว่าตาเคยเป็น ทหารเรือครับ
อ๋อเคยรับราชการมาก่อน
อ๋อ ก็แสดงว่าคนที่หารายได้เข้าที่บ้านเนี่ยมีแต่คุณทวดทั้งสองท่านใช่ไหมลูก
ครับ
เหรอแล้วตัวเราได้ช่วยเหลืออะไรคุณทวดหรือดูแลคุณตาอะไรยังไงบ้างไหมลูก
ก็จันทร์ถึงศุกร์ตอนผมเลิกเรียนจะไปช่วยทวดขายของครับ แล้วเสาร์อาทิตย์ผมจะไปช่วยตาล้างไตกวาดบ้านแล้วก็ล้างจานครับ
ครับ
แล้วงั้นวันนี้ ความสามารถที่จะมาโชว์พวกเราคืออะไรลูก
การกระโดดเชือกครับ
โอ้โห
โอ้โห
ก็ไม่ง่ายนะ
จำได้ว่าน้องผู้หญิงที่โดด
จำได้
เหรอ
เร็วๆอ่ะ
แล้วก็น้องผู้ชายที่โดดจนแบบ
อ๋อที่ล้มลงไปเลย
ลงไปเลย เคยดูไหมเคยดูในรายการเราไหม
เคยดูครับ
อ๋อเหรอ
รู้จักกันไหมฮะ
รู้จักครับ
เหรอ
รู้จักกันด้วยเหรอ
อ๋อเหรอคะ
อ๋อ
แต่ตอนนี้ผมว่าตอนนี้น้องบีมอาจจะดูเกรงไปหน่อยก่อนจะโดดเชือกจริงๆมันต้องมีวอร์มร่างกาย
ใช่ครับ
วอร์มร่างกายซะหน่อยไหมฮะจะได้ไม่ดูเกรงเกินไป
ไหน warm หน่อยไป warm หน่อยยืดเส้นยืดสายหน่อยอยากรู้ว่าคนโดดเชือกเขา
วอร์มร่างกายหน่อยวอร์มร่างกายหน่อย
warm ไงกันบ้างลูก
ครับ
อ๋อมีมาให้ warm อย่างนี้เลยเลิศ
อ๋อนี่วอร์มมาเหมือนนักบอลเนี่ยมันต้องมีวอร์มอะไรเงี้ย
ครับผม
ไหนซิไหนซิ แล้วไปเริ่มเล่นได้ไงอะลูก
เพราะว่าผมเห็นพี่ผมโดดผมก็เลยอยากไปโดดตามครับเพราะว่ามันเห็นน่าสนุกดีครับ
มีไปแข่งไหม
มีครับ
รางวัลไหนภูมิใจที่สุดลูก
รางวัลที่ภูมิใจที่สุดก็คือถ่ายคลิปส่งไปที่ประเทศแคนาดาได้อันดับที่4ของโลกครับ
ว้าว
เฮ้ย
อันดับที่4ของโลก
มีรุ่นอายุไหมหรือว่า
มีครับ15 ปีครับ
โอ้โห อยากรู้ว่าแบบแข่งโดดเชือกนี่เขามีแข่งกี่ประเภทแข่งอะไรบ้างอะลูก
ก็มีหลายประเภทครับความเร็วลีลา แล้วก็พวกทีมครับ
อ๋อ แล้วของเราแข่งประเภทอะไรลูก
ผมแข่งลีลาแล้วก็ทีมครับ
อ๋อเหรอ
ลีลามันเป็นยังไงอะฮะ
ขอสักนิด
ลีลาก็คือโดดเป็นท่าแต่ละท่าครับแยกกันแล้วก็เอามารวมเป็นท่าเดียวกันครับ
อ่ะถ้าอย่างนั้นพี่ขอสัก 2-3 ท่า
ได้ครับ
นะฮะแล้วบอกชื่อให้นิดนึงว่ามันคือชื่อท่าอะไรนะ
ได้ครับ
อ่ะท่าแรกท่าอะไรครับ
ไขว้ครับไขว้ขวา
ไขว้ เชิญนะฮะ
อ๋อ โอเคมีอีกสักท่าไหม
มีครับ
ขอดูหน่อยสิ
บอกชื่อท่า
นี่มันคืออะไรลูกท่านี้
ท่านั่งครับ
ท่านั่ง
อ๋อท่านั่ง
ครับ
กระโดดแบบนั่ง
ครับ
เฮ้ยจริงดิ โอ้ย เฮ้ย
แล้วเชือกอยู่ไหนอ่ะ
มันเร็วมาก
ใช่ป่ะ ผมดูไม่ทันอ่ะ
มันเหมือนไม่ขึ้นเลยนะ
ใช่ผมดูไม่ทันอ่ะโอ้เก่งมาก
แจมไว้วันนี้สนุกแน่
แล้วถ้าเอาเมื่อกี้รวมกันเป็นเซตเลยได้ไหม
ได้ครับ
เฮ้ย
อุ้ย
ไหนสิ
เฮ้ย นี่นี่นี่เอ้ยเออ
โอ้โห
เฮ้ยโอ้ยยากเอ้ย
โอ้โห
เฮ้ย
นี่
โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยเหนื่อยนะเนี่ยเฮ้ย
มันมาขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
เฮ้ย โอ้โห
บ้าไปนะมันคือยิมนาสติกเลยนะ
ใช่
ใช่
อ๋อนี่ไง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  ไหนอ่ะ
อย่างเร็วอ่ะ
โอ้ยต้องเร็วมาก
นี่
น่ารักมุ้ย
ตรงนี้
เฮ้ย
นี่เมื่อกี้แค่โชว์แบบเซิร์ฟนะแล้วของจริงจะขนาดไหน
ครับ
แล้ววันนี้ก่อนที่หนูจะโชว์ความฝันที่หนูอยากได้กลับไปคืออะไรลูก
เครื่องซักผ้าครับเพราะว่าที่บ้านทวดผมซักมือครับ
อยากได้เครื่องซักผ้าไปช่วยคุณทวดเนาะ
ครับ
เอาวันนี้เต็มที่นะ
ครับ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญครับ
มา
สวัสดีครับบีม
ครับ
ท่านผู้การครับน้องผมอาจจะไม่ถนัดพูดแต่เขาถนัดมากในความสามารถของเขานั่นคือการกระโดดเชือก
เชื่อ
เดี๋ยวผมจะท้าทายน้องด้วยจุดที่ยากมากก็คือบีมลูก
ครับ
มันอาจจะยากกว่าระดับโลก
ครับ
เพราะว่านี่คือระดับเหนือโลก
ครับ
พี่ป๋องพี่หอยครับ
ครับ
พี่เคยคิดไหมว่าถ้าพี่ออกรายการซุปเปอร์เทนตอนพี่ยังเด็กอ่ะพี่มีความฝันอยากได้อะไร
ก็อยากได้ของเล่น
รายการเปิดโอกาสให้พี่ครับทั้งสองท่านเชิญครับ
ค่ะย้อนวัยค่ะ
เชิญครับ
โอ้โหผมนึกถึงวัยเด็กเลยอ่ะ แต่ผมโดดแบบน้องบีมไม่ได้นะผมได้
อยากดูเขาทำท่านั่งเหมือนกันนะ
นั่นแหละครับนั่นแหละครับ
ไม่ได้
รายการท้า นั่งครับ
มันยาก
กระโดดได้สองทีอยากได้อะไรเราให้หมดเลยครับ
ไม่ได้
จริงนะคุณซุป
จริง
ถ้าปัจจุบันเลยถ้าผมทำได้
พี่อยากได้อะไรผมให้หมดเลย
ผมขอฟาร์มเฮาส์หนึ่งแพ็คใหญ่
ผมให้พี่ทันที
นะ
ถ้านั่งนะพี่นะ
แต่ต้องเป็นรสบัตเตอร์สกอตนะ
ให้หนึ่งคันรถเลย
หนึ่งคันรถ
หนึ่งคันรถเลยครับคืออย่างนี้พี่สองคนกระโดดในท่านั่งให้เวลา10 วินาทีได้กี่ครั้งรวมกันแล้วผมจะท้าน้อง
ครับ
พี่ป๋องหรือพี่หอยก่อน
ผมเอง
ป๋อง
พี่ป๋องเชิญครับ10 วิพี่ป๋องได้กี่ทีครับ แล้วครับ
ไปยัง
พี่ยังไม่ได้พี่ไปต่อยังมีเวลาครับพี่
ผมว่าจะมีเวลาไหม
พี่ครับครับ
พี่ซุป
พี่
อันนี้มันยากจริงๆ
อันนี้
อันไหนได้จะบอกว่าได้
เขาชี้ตัวเขาเลย
ได้เหรอ
เขาชี้ตัวเขาเลย
มันยากจริงๆ
พี่10 วินาทีนะพี่10 วินาทีนะ
ทาง
10 วินาทีพร้อมไปครับ
ไม่ได้ พี่ซุปมันยากจริง
เร่งมือพี่เร่งมือ
มันไม่
พี่เร่งมือเร่งมือ เร่งมือ
ผมบอกแล้ว
น่าเกลียดอ่ะไม่ได้
มันยาก
อย่างนี้
พี่ซุปมันยากจริงมันยาก
ยากไม่ได้
เอาไม่
จริง มันยากจริง
ท่านี้ไม่ได้ท่านี้ไม่ได้พี่กระโดดเชือกธรรมดาเลย10 วิ
10 วิ
จับจำนวนครั้ง
โอเค
แล้วรวมกันผมจะท้าน้อง
โอเคโอเคโอเคอันนี้โอเคอ
มา
อันนี้นะอันนี้นะ
ันนี้มันแบบคลาสสิกอะท่าคลาสสิกอะ
ไปครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
เวลายังเหลือนะพี่ป๋อง
พี่จริงๆได้นะ
ได้นะ
เวลา
10 ทีก็โอเคครับครู
พี่เขาได้10พี่จะได้เกินเขาไหม
ผมไม่พูดผมทำ
ทำให้ดูทำให้ดู10 วินาทีนะครับ เราเนี่ย
สภาพ
ยัง
กีฬาประเภทนี้ผมไม่ค่อยถนัดแต่ผมจะทำได้
ไม่ทันไรเลย พร้อม
พร้อม
ไปครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 12 ที12 ที12 ที
เชือกหายไปไหนแล้ว
เชือกอยู่บนกอเชือกอยู่บนกอ
โอ๊ย
อะไรนะ
ฮะ
ภาพเอาโฟกัส
ไม่เป็นไรหรอกช่างเถอะ ให้มันเบลอๆ
12
12
10
บวก10รวมเป็น 22
ครับ
จ้ะ
ผมท้าน้องกระโดดได้มากกว่า22 ครั้งด้วยการนั่งครับ
เฮ้ย
ด้วยการนั่ง ทีมงานพี่ซุปขอผ้ามาปูหน่อย
สมัยก่อนก็ไม่มีท่านี้นะ
ขออุปกรณ์หน่อย แล้วขอบคุณพี่ป๋องพี่หอยเลยครับขอบคุณ
ใช่ไหม
ครับผม
ครับ
พี่หอยแต่ก่อนไม่มีท่านี้นะ
ขอบคุณนะ
บีมลูกย้ำกติกาอีกครั้งก็คือ10 วินาทีขอมากกว่า22 ครั้งนะครับ
ครับ
ตั้งใจอยาก กระโดดได้กี่ครั้ง
24 25ครับ
นี่คือน้องตั้งใจนะครับ24 25 ครั้ง นั่งกระโดดนะครับประจำที่ครับบีม จับเวลาครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 28 ครั้งครับ
โอ้โหโอ้นี่ไงนี่ไง มันรอดจริงๆอ่ะ โอ้ย เห็นป่ะ
โอ้โห
แค่นี้เองอ่ะเขาขึ้นมาแล้วพอดีกับจังหวะเชือก
นิดเดียว
โอ้โห
พอดีมาก
บีมไม่เจ็บตรงไหนใช่ไหมลูก
ไม่เจ็บครับ
แล้วเรารู้สึกว่าเราใช้กล้ามเนื้อส่วนไหนในการกระโดด
ก็ แขนช่วยดันครับ
ออกแขนดันด้วย
อ๋อ
แต่ว่าไม่โดนพื้นครับแต่ว่า
ผมว่าเขาใช้แกนกลาง
แกนกลาง
ตรงไหนฮะ
ผมว่าแกนกลางลำตัวส่วนก้น
แกนกลางลำตัว
อ๋อเนี่ยเหรอ
สะโพกนะครับบีมลูกบีมเคยได้อันดับ4ของโลกในการกระโดดท่า
Double Dutch ครับ
Double Dutch นะครับวันนั้นจำได้ไหมว่าเราทำสถิติเท่าไหร่
205ครับ
205 ครั้งแล้วเวลาเท่าไหร่ครับ
1 นาทีครับ
เวลา1 นาที205 ครั้งแต่ว่าถ้า Double Dutch เนี่ยต้องมีคนช่วยด้วยนะครับเดี๋ยวขอเชิญพี่ไอซ์และพี่มาวินครับเชิญครับ
อ๋อ
อ๋อเขาเป็นทีม
พี่ซุปถือนี่ให้ครับ
ทีมเลย
เป็นทีม
ขอบคุณพี่ไอซ์พี่มาวินนะครับขอบคุณมากครับสถิติที่เขาเคยทำได้คือ205 ครั้งวันนี้ครับรายการขอท้าน้องบีมทำลายสถิติเดิม
ห้า
ให้ได้มากกว่า 205 ครั้ง แต่ตอนที่เขาทำได้เนี่ยเขาอายุน้อยกว่านี้นะครับ นี่เขาโตขึ้น
ครับ
โอกาสก็เป็นไปได้ เพียงแต่ปัญหาคือไม่ได้ซ้อมต่อเนื่อง
ครับ
สู้ไหมลูก
สู้ครับ
สู้เพื่อใครลูก
เสื้อเพื่อทวดครับ
มันต้องอย่างนี้
ทีมงานครับพี่ซุปขอเอาพรมออกก่อนครับ
เมื่อกี้ดูไม่ทันเลย
มันเหมือนวิ่งเนาะ
ใช่มันเหมือนไอ้เนี่ยไอ้ The Flash อะ
ท่านผู้การครับ เวลากระโดดเนี่ย ข้างขวาลงพื้นนับ 1 นับ 2 นะครับ ไม่นับเท้าซ้ายนะครับ เพื่อความชัดเจนนะครับ ทีมงานครับพี่ซุปขอ clicker ครับ
จะกดทันน้องเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้
ใช่จะทันไหมนะ
อันนี้เป็นการฝึกประสาทสัมผัสเราด้วย
จริงเหรอ
ครับ
โจทย์ที่เราท้าทายน้องบีมคือทำลายสถิติตัวเองนะครับ เวลา 1 นาทีกระโดดได้มากกว่า 205 ครั้ง ให้โอกาสบีมทำภารกิจนี้ 3 ครั้ง เตรียมตัวนะครับ โอกาสครั้งที่ 1 ไปครับ 10 วิครับ 20 วิครับ 30 วิครับ
ได้
40 วิครับ
ซ้ายหน่อย
โอ้ โอกาสครั้งแรกยังไม่ได้นะครับ
น่าเสียดายจริงๆครับสำหรับโอกาสครั้งแรกของน้องบีมการทำลายสถิติแบบนี้ถือเป็นงานที่ยากเลยทีเดียวครับเพราะต้องใช้ทั้งพละกำลังและสมาธิที่สูงเอามากๆยังเหลือโอกาสอีก2ครั้ง เรามาร่วมกันส่งแรงใจช่วยเชียร์น้องบีมกันต่อเลยครับ
Super Slow ยืนยันว่า 149 ครั้งครับ เด็กๆครับ 149 ครั้งนะครับเหลือ 17 วิเป็นไปได้นะครับ ถ้ากระโดดได้ครบเวลาเป็นไปได้ครับ โอกาสครั้งที่ 2 พวกเราครับกำลังใจกับน้องๆด้วยครับ มาวินไอซ์และบีมครับ โอกาสครั้งที่ 2 นะครับพี่ซุปจะขานทุก 10 วินะครับน้องๆจะได้ทราบว่าเวลาเท่าไหร่แล้วนะครับ เตรียมตัวไปครับ10 วิครับ 10 วิครับ
ไปไหน
20 วิ
ฝืนได้นิดเดียวฝืนขวาขวา
30 วิ
ฝืนได้ครึ่งทางนะครึ่งทาง อีกหน่อยอีก30 วิ
40 วิ
20 วิฝืนหน่อย15อีก15 วิ
50 วิ
ฝืนได้10 วิสุดท้าย
หมดเวลาครับ โอ้โห
โอ้
โอ้โห มันเป็นภาพที่เหลือเชื่อจริงๆครับ
ครับ
ทุกอย่างเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันทั้งคนที่แกว่งแล้วก็คนที่กระโดดครับโอ้โหสมบูรณ์แบบครับ ท่านผู้การครับผมไม่แน่ใจจำนวนครั้งอะแต่ว่าผมดูอยู่นี่สมบูรณ์แบบมากครับ
จริง
ท่านผู้การครับเราลองกดดู
ครับ
ได้ประมาณกี่ครั้งครับพี่ป๋อง
ผมได้248ครับ
คือเป้าเราคือ205นะ
ครับ
ครูครับ
ประมาณ210นิดๆอะค่ะ
ครูได้210นิดๆพี่หอยครับ
500โทษที225ฮะ
225ไม่แน่ใจว่าตัวเลขจริงเป็นเท่าไหร่เดี๋ยวเราตรวจสอบผ่านกล้อง super slow ครับ
ในที่สุดน้องบีมก็ได้ทำภารกิจจนครบเวลา 60 วินาที ตอนนี้เรามาลุ้นไปพร้อมๆกันเลยครับว่าเขานั้นจะทำลายสถิติ 205 ครั้งของตัวเองได้สำเร็จหรือไม่
ผลการนับจากกล้อง super slow ออกมาแล้วนะครับตัวเลขที่ได้คือ208 ครั้งครับเก่งมากลูก
โอ้
นี่ไม่ใช่ความสำเร็จของน้องบีมเพียงคนเดียวนะครับแต่ว่าเป็นการร่วมมือกันของไอซ์มาวินแล้วก็บีมเก่งมากครับ ขอบคุณมาวินและไอซ์ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
เก่งมากลูก
กลางเวทีเลยลูก ท่านผู้การครับวันนี้เราได้ทราบเรื่องราวชีวิตและได้เห็นความสามารถของน้องบีมทั้ง3ท่านรู้สึกยังไงบ้างครับ
โห บีม
ครับ
เห็นพัฒนาการตัวเองไหม
เห็นครับ
ว่าหนูไปได้อีกไกลเลยลูก นับจากวันนี้ไปนะ
ครับ
ซ้อมดูคลิปเยอะๆดูหาตัวอย่างอะลูก
ครับ
role model ของตามประเทศอื่นต่างๆแล้วก็คิดค้นท่าของเราออกมานะ
ครับ ครับ
ฝึกนะลูกนะครูอยากเห็นหนูไปทีมชาติจริงๆเพราะว่าแต่ละท่าที่หนูทำมันพิเศษมากอยากให้รักษาไว้ต่อเนื่องนะแล้วก็รักษาความดีเป็นหลานที่ดีของทวดเป็นเด็กที่กตัญญูแบบนี้ต่อไปด้วยนะลูกนะขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ท่านผู้การครับทุกวันนี้บีมอยู่กับทวดทั้งสองท่านครับแล้วก็เห็นว่าทวดทำงานหนักมากแล้วก็ยังต้องมาซักผ้าด้วยมืออีกที่เข้ามารายการวันนี้ครับอยากมาช่วยแบ่งเบาภาระครับมาขอเครื่องซักผ้าให้กับทวดครับทั้งสามท่านครับ
เราสามคนให้
ผ่านครับ
ผ่านครับ
ครับ
บีมครับพี่ซุปบอกเล่าเรื่องราวความสามารถ
ครับ
ความมุ่งมั่นตั้งใจความเป็นเด็กกตัญญูของบีมพระผู้ใหญ่ King Power ทราบท่านชื่นชมในบีมมากนะครับและนี่คือสิ่งที่
ครับ ครับ
King Power เตรียมให้บีมลูกหันไปมองด้านนั้นครับ แล้วก็เอามือปิดตาไว้ก่อนครับ พี่ๆทีมงานครับขอความฝันให้น้องบีมจาก King Power ครับ บีมครับเอามือลงได้แล้วลูกแล้วหันมามองได้แล้วครับ
ครับ
มาดูใกล้ๆลูก ที่บ้านเคยมีเครื่องซักผ้าไหมลูก
ไม่เคยมีครับ
อ๋อนี่คือ
ครั้งแรก
เครื่องแรกในครอบครัวนะครับ ไม่ใช่แค่เครื่องซักผ้าเครื่องนี้นะลูก ผู้ใหญ่ King Power มีงบประมาณเพิ่มเติมให้กับครอบครัวน้องบีมด้วยรวมวันนี้มอบให้ลูกจาก King Power 20,000 บาทจาก King Power ครับ
ครับ
บีมครับวันนี้ทำความฝันได้สำเร็จบีมรู้สึกยังไงกับตัวเอง
ภูมิใจครับ
อยากบอกความรู้สึกในใจตรงนี้กับใครที่สุดบีมอยากพูดกับใคร
อยากขอบคุณโค้ชครับ
โค้ชนะลูกนอกจากโค้ชอยากพูดกับใครอีก
ทวดครับ
ทวดนะลูกอยากจะพูดอะไรกับโค้ชและอยากจะพูดอะไรกับทวดบีมพูดผ่านกล้องนี้ได้เลยลูกเชิญครับ
ผมขอขอบคุณโค้ชครับที่ทำให้ผมมาในวันนี้ได้ครับ และผมขอขอบคุณทวดที่ช่วยเลี้ยงดูผมมาตั้งแต่เล็กจนโตครับโตขึ้นผมจะเป็นเด็กดีครับช่วยทวดตายายครับ รักทวดมากเลยครับ
นี่คืออัจฉริยะพันจิ๋วนักกระโดดเชือกของเรานะครับน้องบีมครับ บ๊ายบายบีมเจอกันลูก
ดีลูก
จริงๆด้วยร่างกายเขาเล่นกีฬาได้หลายประเภทเลยนะ
ใช่
มีร่างกายดีมากฟุตบอลก็น่าจะได้
อืม
หลายๆอย่างนะร่างกายเขาแบบแข็งแรงมาก
นะ ตะกร้อได้หมดเลยเก่ง
ท่านผู้การครับเวลาที่เราไปถ่ายทำรายการเนี่ยมันจะมี footage เยอะมากขั้นตอนที่เราไม่ได้ออกอากาศในรายการเราก็ออกทางออนไลน์ครับทาง Facebook ทาง YouTube แล้วก็ล่าสุดเรามี TikTok superjeew Official ของเราจะมีคลิปให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับลองไปกด Follow เราหน่อยนะครับเพราะจะได้มีเรื่องราวแปลกๆได้ชมกันนะครับแวะไปเยี่ยมชมกันได้นะครับที่ TikTok ของเราครับ superjeew Official ครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับอย่าลืมไปกดพร้อมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ